สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเราไปดูกันนะครับมี 5 คู่จาก 5 ลีกครับในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับเรามาเริ่มคู่แรกครับกันที่เกมบุนเดสลีกานะครับทางหน้าไฟบวกครับทีมอันดับที่ 5 ของตารางครับเปิดบ้านพบกับเวเดอร์เบรเมนครับทีมอันดับที่ 10ครับไฟบวกนั้นเล่นมา 3 เกมหลังสุดในลีกชนะรวดนะครับส่วนทางด้านเวเดอร์เบรเมนแพ้มาใน 2 เกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นไฟบวกช่วงหลังดีกว่าครับเมื่อช่วงครึ่งฤดูกาลแรกไฟบวกเคยบุกไปชนะเบรเดอร์เบรเมนมาแล้วครับ1-0ครับที่บ้านของเบรเมนครับคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นหรือ head to head นั้นไฟบวกดีกว่าครับก็เชื่อว่าเกมนี้ไฟบวกน่าจะเอาชนะเบรเมนไปได้อีกครั้งครับ2-1ครับคู่ต่อมาครับเลเช่จะเปิดบ้านพบกับอูเนเซ่ครับคู่นี้เป็นเซเรียอาเวลาตี 2:45นะครับทางด้านเลเช่3เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับชนะ1เสมอ2ครับโดย2เกมหลังสุดได้เสมอ0-0ทั้ง2เกมนะครับส่วนอูเนเซ่นั้นก็3เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครชนะ2เสมอ1ครับฟอร์มของอูเนเซ่นั้นถือว่ายอดเยี่ยมโดยเฉพาะการถล่มประตูนะครับ3เกมหลังสุดยิงรวมกันได้ถึง7ลูกนะครับก็เกมนี้ครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านของเลเช่ก็ตามครับแต่ว่าอูเนเซ่นั้นฟอร์มนั้นดูดีกว่าครับและ head to head ของอูเนเซ่ก็ถือว่าดีกว่าเลเช่เล็กน้อยครับแต่ก็เชื่อว่าคู่นี้ทางด้านอูเนเซ่นั้นก็มีดีพอครับที่จะบุกมาเฉือนเอาชนะเลเช่ได้ครับ1-0คู่ต่อมาครับเป็นการพบกันระหว่างแรนครับจะพบกับแรงครับอันนี้เป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับเวลาตี 2:45เหมือนกันครับแรนกับแรงนั้นอันดับใกล้เคียงครับเจ้าถิ่นอันดับที่13ครับแรนส่วนแรงอันดับที่14ครับโดยผลงานล่าสุดก็ถือว่าไม่ดีด้วยกันมาทั้งคู่นะครับก็อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ทางด้านแรนครับในฐานะเจ้าถิ่นครับพวกเขาก็ยังดูดีกว่าในเรื่องของเกมรับนะครับที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นแล้วก็ไม่เสียประตูเยอะนะครับก็ซื้อเกมรับของทางด้านแรนครับเกมนี้ว่าจะเปิดบ้านแล้วก็เฉือนเอาชนะแรงไว้ได้ครับ2-1ครับคู่ต่อมาครับเป็นลาลิก้าสเปนครับเซลตาบิโก้จะเปิดบ้านพบกับโอซาซูน่าครับคู่นี้เล่นกันตี 3นะครับเซลตาบิโก้นั้นเกมล่าสุดเสมอแอตเลติโกมาดริดมา1-1ครับขณะที่โอซาซูน่าก็เสมอกับเรอัลมาดริดมา1-1ทั้ง2ทีมผ่านเกมแข็งมาด้วยทั้งคู่นะครับเกมนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เรียกว่าคู่นี้มาเจอกันเมื่อไหร่ครับก็ถือว่าสูสีครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับในเรื่องของ head to head นะครับเมื่อต้นครึ่งฤดูกาลแรกโอซาซูน่านั้นเปิดบ้านเฉือนชนะเซลตาบิโก้ได้ 3-2 ครับแต่เกมนี้เซลตาบิโก้เป็นเจ้าถิ่นครับแต่ก็ไม่น่าที่จะได้เปรียบในเรื่องของเป็นเจ้าถิ่นมากนักครับเพราะว่าฟอร์มโอซาซูน่านั้นก็อาจจะดีกว่าเล็กน้อยครับในภาพรวมเชื่อว่าเกมนี้ไม่แพ้ครับโอซาซูน่าน่าจะบุกมาเสมอได้ครับก็เชื่อว่าเซลตาบิโก้กับโอซาซูน่าจะเสมอกันไปครับ1-1ครับในเกมนี้คู่สุดท้ายครับจะเป็นพรีเมียร์ลีกครับคู่ Friday Night ครับซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ครับจะเล่นที่ King Power Stadium พบกับเบรนท์ฟอร์ดเลสเตอร์นั้น5เกมหลังสุดแพ้ถึง4แล้วก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนั้นชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2ครับเกมล่าสุดบุกชนะเวสต์แฮมมา 1-0 ครับเบรนท์ฟอร์ดในลีกคู่นี้เจอมาแล้วในช่วงต้นฤดูกาลครับก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เปิดบ้านไล่ถล่มเลสเตอร์มา4-1ครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นโดยรวมหรือฟอร์มการเล่นในปัจจุบันนะครับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดดีกว่านะครับแล้วเชื่อว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะอาศัยทีมเวิร์กที่ลงตัวกว่านะครับบุกมาเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ได้ครับ2-1ครับนี่เป็น5คู่ของวันนี้ครับ